สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไปดูกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลที่เวียดนามนะครับในศึกฮุงเวิงคัพ สองพันยี่สิบห้า ก็เดินทางมาถึงเกมในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็เป็นเกมในวันสุดท้ายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วฮุงเวิงคัพเนี่ยนะครับก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ในปีนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบทีมที่จะเข้าร่วมทำการแข่งขันนะครับ ปกติเนี่ยเขาจะเอาทีมที่ได้อันดับ หนึ่งถึงสี่ ของเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะของลีกเวียดนามมาเข้าร่วมทำการแข่งขันกันนะฮะ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โดยที่ให้ทีมอันดับ หนึ่งถึงสี่ ที่จบในเลกแรกในฤดูกาลนี้นะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเดินทางมาร่วมทำการแข่งขันแทนนะครับ แล้วก็มีนักกีฬาไทยของเราได้ลงสนามทำการแข่งขันด้วย หนึ่ง คนนะครับ นั่นก็คือน้องมอสจักริดถนอมน้อยนะครับดาวตบของทีมชาติไทย แล้วก็เป็นผู้เล่นของทีมเบียนฟองนะครับ ซึ่งเบียนฟองเนี่ยเป็นแชมป์ของเวียดนามทั้ง สอง รายการเลยนะครับ ทั้งลีกเวียดนามเองรวมไปถึงเป็นแชมป์เก่าของฮุงเวิงคัพในฤดูกาลที่แล้วด้วยนะฮะรวมไปถึงผลงานของทางเบียนฟองในลีกเวียดนามเลกที่หนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะชนะมาทั้งหมด ห้า เกม ก่อนที่จะเดินทางมาลงทำการแข่งขันในรายการนี้น้องมอสเองก็เป็นผู้เล่นต่างชาติคนเดียวของทีมด้วยนะฮะแล้วก็ทีมเบียนฟองเนี่ยก็เรียกว่าทีมที่มีผู้เล่นทีมชาติเวียดนามค่อนข้างเยอะนะครับจะเป็นผู้เล่นตำแหน่งมือเซตตำแหน่งบีหลังหรือแม้แต่โค้ชเองนะฮะก็เป็นโค้ชทีมชาติเวียดนามด้วยแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยก็มีพี่แนบบัญชัยทัพวิเศษนะครับอดีตดาวตบทีมชาติไทยแล้วก็จอมเก๋าของไทยเนี่ยไปเล่นให้กับทีมนี้ด้วยนะครับในช่วงเลกที่หนึ่งแล้วก็ในศึกฮงเวิงคัพด้วยนะฮะแล้วก็จริงๆในรายการนี้จบการแข่งขันตั้งแต่วันที่ หก เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เรานำเสนอไปว่าเขามีการเลื่อนการแข่งขันมา สอง วันนะครับเป็นการไว้อาลัยให้กับทางอดีตประธานาธิบดีของประเทศลาวนะครับผมก็เลยทำให้รายการนี้ก็ยืดเยื้อออกมาจบในวันที่ แปด เมษายนนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปนี่ก็คือในวันที่ เก้า เพราะว่าการแข่งขันนี่มันเลยเที่ยงคืนไปแล้วนะครับ ถือว่าเล่นกันฮาริโหดกันจริงๆนะครับ โดยที่รายการนี้ที่บอกไปนะครับ นักตบไทยของเรา หนึ่ง คนได้ลงสนามทำการแข่งขันด้วยนั่นคือน้องมอสจักริดถนอมน้อยนะครับ ลงสนามให้กับทีมเบียนฟองนะแล้วก็ทีมของน้องมอสเนี่ยได้ผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยนะครับ โดยที่เกมในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเขาเล่นกันไปตั้งแต่วันที่ หก เมษายนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทีมน้องมอสก็สามารถเก็บชนะต่อทีมเถกงมาได้ สามต่อสอง เซต แล้วก็ในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็โคจรมาเจอกับกงอันโฮจิมินห์นะครับ ซึ่งก็มีทางด้านของมิชาวคูเบียกลงสนามทำการแข่งขันให้ด้วยนะครับ แต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคูเบียกก็จะลงเล่นในนัดชิงนี่แหละ เพียงแต่อย่างที่บอกไปว่าโปรแกรมการแข่งขันพอมันเลื่อนออกมาเนี่ยคูเบียกจองตั๋วกลับไปแล้วนะครับ เลยทำให้คูเบียกไม่สามารถลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศได้เออก็ก็น่าเสียดาย ถ้าโปรแกรมตามเดิมเนี่ยมันจบในวันที่ หก เนาะก็คงจะได้เห็นน้องมอสปะทะกับคูเบียกแหละแต่กลายเป็นว่าพอทัวร์นาเมนต์มันเลื่อนมา สอง วันเนี่ยคูเบียกเองเขาเล่นรอบรองตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนนะครับแล้วคงจองตรงจองตั๋วกลับอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแหละนะฮะเลยทำให้ไม่สามารถที่จะเลื่อนตั๋วได้ ถ้ามันเลื่อนได้ก็เสียเงินเพิ่มอ่ะผมมองงั้นนะเออแล้วแบบระดับคูเบียกอ่ะเขาคงไม่ให้คูเบียกนั่งตั๋วเครื่องบินแบบถูกอ่ะแบบ economy นะฮะน่าจะจองตั๋วระดับ business class หรืออาจจะ first class ให้กับคูเบียกนั่งกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเลยทำให้เจ้าตัวไม่ได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศก็น่าเสียดายเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ยังมีผู้เล่นต่างชาตินะสำหรับทางกงอันโฮจิมินห์นะครับถึงแม้ว่าคูเบียกจะไม่ลงก็ยังมีผู้เล่นต่างชาติอย่างคูริโอนะครับผมจำนามสกุลไม่ได้นามสกุลแกก็จะอ่านยากๆนิดหนึ่งนะฮะเป็นผู้เล่นจากคิวบาก็ได้ลงสนามแทนรวมไปถึงก่อนเกมเนี่ยผมก็สังเกตเห็นผู้เล่นอินโดนีเซียนะครับอย่างเรนดี้ธรรมาวิลัง ก็เดินทางมาร่วมทีมในครั้งนี้ด้วย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยแมตช์ฮุงเวิงคัพเนี่ยเขาให้ผู้เล่นต่างชาติลงสนามพร้อมกันได้สองคนเลยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีผู้เล่นต่างชาติได้สองคน แต่ว่าเล่นได้คนเดียวในลีกนะฮะ แต่พอมาเป็นในรายการนี้เนี่ยเขาก็ให้ผู้เล่นต่างชาติลงสนามพร้อมกันได้สองคนเลย แต่กลายเป็นว่าเหมือนเรนดี้อาจจะเพิ่งเดินทางมานะครับ เรื่องของการฝึกซ้อมกับทีมก็อาจจะไม่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรนดี้ก็เลยได้ลงมาสำรองนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ลงไปเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็ลงมาตีติดบล็อกด้วยนะ <laughs> เลยทำให้เขาก็ไม่ได้ใช้เรนดี้ลงสนามนะฮะ แล้วกลายมาให้ผู้เล่นต่างชาติอย่างคูริโอลงเล่นนะครับ ส่วนทีมของน้องมอสเองเนี่ยจริงๆตามข่าวตอนแรกเหมือนกับว่าผู้เล่นกัปตันทีมนะฮะในตำแหน่งวีหลังเบอร์หกเนี่ยเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเนาะ แต่ว่าเจ้าตัวก็สามารถที่จะลงสนามในเกมนัดนี้ได้นะครับ แล้วก็ผลการแข่งขันในนัดชิงชนะเลิศโอ้โหถ้าใครได้ดูนะก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะครับเกมในนัดชิงนี่ขนาดเป็นแค่บอลถ้วยนะของลีกเวียดนามแล้วก็รายการนี้เนี่ยมันเล่นกันที่เมืองฟูเถอนะฮะหรือว่าเมืองเวียดจีเนี่ยซึ่งปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไปดูการแข่งขันรายการนี้มาตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งต้องบอกว่าแต่ละวันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งวันชิงชนะเลิศวันชิงเนี่ยเขาจะมีสองวันนะฮะวันชิงทีมชายกับวันชิงทีมหญิงเขาจะแบ่งกันนะครับผู้หญิงจะชิงก่อนแล้วก็ผู้ชายจะชิงทีหลังก็ต้องบอกว่าโอ้โหถ้าเป็นนัดชิงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฮะคนดูล้นสนามแล้วก็เหมือนการแข่งขันฮุงเวิงคัพเนี่ยมันเป็นประเพณีมาจัดสนามนี้ทุกปีนะถ้าเป็นเมืองไทยก็คงอารมณ์ประมาณถ้วยกอนะฮะที่แบบว่าเอานักกีฬาระดับทีมชาติมาเล่นเป็นสโมสรชิงแชมป์กันเนี่ยเอามาเล่นกันที่นี่ทุกปีนะครับมันเลยทำให้เป็นประเพณีแล้วก็เรื่องของการดูกีฬาที่เวียดนามเนี่ยมันโอ้โหไม่ต้องบอกแล้วครับนะฮะเรื่องคนบ้านเขาเนี่ยชอบเรื่องของการดูกีฬาอย่างมากไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะฮะเขามาดูกันเยอะมากแล้วก็วอลเลย์บอลก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบคนดูก็เต็มสนามปีที่แล้วที่ผมไปคนก็ล้นปีนี้ถ้าใครได้ชมในการถ่ายทอดสดนะก็เห็นอยู่แล้วแหละครับเรื่องของคนดูในสนามเนี่ยโอ้โหแน่นขนาด มากๆเลยทีเดียวแทบจะเดินไปไหนมาไหนลำบากเลยแล้วก็เขาก็ขนาดมีเก้าอี้เสริมนะเขาเสริมเก้าอี้ลงมาให้คนดูมานั่งข้างล่างด้วยนี่แบบโอ้ยังล้นขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าสุดยอดมากๆในเรื่องของใจรักในเกมกีฬานะครับผมเกมในรอบชิงชนะเลิศนะครับทีมเบียนฟองของน้องมอสก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับเซตหนึ่งเซตสองเนี่ย นำไปค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเซตแรกเนี่ยนำค่อนข้างเยอะเลยประมาณสัก สี่ห้า แต้มนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็โดนทางโฮจิมินห์เขาไล่ขึ้นมา จนกระทั่งต้องเล่นแต้มเดียวแล้วก็สุดท้ายก็เป็นทางด้านของเบียนฟองของน้องมอสที่ชนะไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ นะครับส่วนเกมในเซตที่สองก็ถือว่าทำได้ดีมากขึ้นนะครับทีมเบียนฟองเองก็ออกนำไปเรื่อยๆจนกระทั่งชนะในช่วงท้ายเกม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แต่ว่าเข้าสู่เกมในเซตที่สามเซตที่สี่เนี่ยกลายเป็นทางด้านของอันโฮจิมินห์ที่เขากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คะแนนนะครับผมก็ตีเสมอเป็นสองต่อสองเซตซึ่งจริงๆผมว่าเซตสี่ทีมน้องมอสน่าจะชนะด้วยซ้ำนะทีมเบียนฟองแต่กลายเป็นว่าท้ายเกมมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะนะแล้วก็ต้องมาดวลกันต่อในเซตที่ห้านะครับเซตตัดสินซึ่งเซตที่ห้าเนี่ยคะแนนมันก็ค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีนะครับแต่ทีมผมมอสเนี่ยนำในช่วงเปลี่ยนแดนมาแต้มแปดต่อหกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเหมือนจะโดนทางกงอันโฮจิมินห์เนี่ยนำไปได้สักแต้มหนึ่งแต้มสิบเอ็ดต่อสิบประมาณนี้นะแต่สุดท้ายก็ยังเป็นทางด้านของเบียนฟองที่กลับมาได้ นะฮะนำ สิบสาม สิบเอ็ด แล้วก็ขึ้นนำ สิบสี่ สิบสอง ด้วยนะครับแต่ว่าทางฝั่งของโฮจิมินห์ก็ไล่ขึ้นมาเป็น สิบสามต่อสิบสี่ แล้วก็ทีมเบียนฟองเนี่ยขอเวลานอกนะครับแล้วตอนขอเวลานอกเนี่ยผู้เล่นในทีมก็เหมือนเดินมาจับหัวน้องมอสนะฮะเหมือนประมาณว่าบอกน้องว่าให้มั่นใจนะฮะผมก็คิดแล้วแหละลูกสุดท้ายน่าจะจ่ายมอสนะครับแล้วสุดท้ายก็จ่ายมอสจริงๆลูกสุดท้ายนะครับมอสก็ตีปิดเกมให้กับทีมเบียนฟองนะครับเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อสิบสาม นะครับก็ทำให้ทางเบียนฟองเนี่ยคว้าแชมป์ฮูเมืองครับได้เป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะครับรวมไปถึงก็กลายเป็นแชมป์ต่อเนื่องจากแชมป์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยสำหรับทางเบียนฟองนะครับก็ยินดีกับทางทีมแล้วก็ยินดีกับน้องมอสด้วยนะครับที่ถือว่าเดินทางไปเล่นลีกเวียดนามเนี่ยเป็นผู้เล่นต่างชาติคนเดียวนะแล้วก็สามารถโอ้โหแบ่งเบาภาระเกมทั้งเกมรับเกมรุกให้กับทีมได้เป็นอย่างดีนะครับสามารถพาทีมเป็นแชมป์นะฮะตั้งแต่การแข่งขันลีกรวมไปถึงในรายการลีกฤดูกาลนี้ก็ไม่แพ้ด้วยนะครับแล้วก็มาในศึกฮูเมืองครับก็พาทีมคว้าแชมป์ได้เช่นเดียวกันนะครับยินดีกับทางด้านของน้องมอสด้วยถือว่าเป็นการไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เปิดประสบการณ์แล้วก็ช่วยทีมพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวก็หวังว่าการทำผลงานในลีกเวียดนามครั้งนี้จะทำให้ลุงปาร์คใจอ่อนบ้างนะ <laughs> เรียกน้องมอสเข้าไปฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยด้วยในปีนี้อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับส่วนเกมนัดชิงชนะเลิศของประเภททีมหญิงเขาเล่นไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันที่เจ็ดเมษายนนะครับนัดชิงชนะเลิศจะเป็นการเจอกันของทีม แอล พี Bank นิงบิงนะครับลงสนามเจอกับ พี ที แอล ตงตินนะครับซึ่งก็เป็นทางด้านของนิงบิงนะที่มีน้องตู้เย็นนะครับเอียนที่บิ๊กเตียนสามารถพาทีมคว้าชนะไปได้นะครับในนัดชิงชนะเลิศนะครับสามต่อศูนย์เซตนะครับยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ คะแนนนะครับก็เลยทำให้ทีมของน้องตู้เย็นเนี่ยคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครองได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับทางด้านของทีมนิงบิงนะหลังจากที่เข้าชิงมาก่อนหน้านี้สองครั้งนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นี่ก็ชิงนะครับแต่ว่าตอนนั้นแพ้ให้กับโค้ชดึกซางของพี่เต้นะครับโค้ชเต้เผด็จศึกวรรณโชติไปในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ปีที่แล้วก็เข้าชิงนะครับแพ้กับทาง วี ที วี บิดิงลองอันนะครับก่อนที่ในปีนี้นะฮะทางด้านของนิงบิงก็จะสามารถคว้าแชมป์ไปครองได้พูดถึงเรื่องของน้องตู้เย็นนะครับผมอย่างที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทางสโมสร วี ที วี บิดิงลองอันนะครับซึ่งก็เป็นทีมแชมป์ลีกของเวียดนามเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับจะขอยืมตัวน้องตู้เย็นนะครับอย่างที่บิ๊กเตียนเนี่ยไปร่วมทีมเล่นในศึก เอ วี ซี Champions League นะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับโดยที่ทั้งสองทีมทั้งสองฝ่ายก็ยังคงเจรจากันอยู่นะครับเรื่องของสัญญาเรื่องของค่าใช้จงค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้นะครับจะมีการให้คำตอบหลังจากที่จบการแข่งขันในศึกฮุงเมืองครับนี่แหละแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทางด้านของน้องตู้เย็นจะไม่ได้เดินทางไปร่วมทีมลองอันในศึกสโมสรเอเชียนะครับผมเนื่องจากว่าทางด้านของนิงบิงให้ผลว่าน้องตู้เย็นจะต้องอยู่ฝึกซ้อมกับทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่นะครับที่จะลงเล่นในปีนี้เพราะฉะนั้นเองทางด้านของน้องบิ๊กเตียนหรือว่าตู้เย็นเนี่ยก็จะไม่ได้เดินทางไปร่วมทีมลองอันในศึกสโมสรเอเชียนะครับแต่ว่าลองอันนี้ก็ยังคงมีดาวตบตัวเก่งหลายคนนะครับมันจะเป็นทั้งเจนทิแทงทุยนะครับดาวตบทีมชาติเวียดนามนะฮะหรือว่าน้องซีทีที่แฟนๆชาวไทยก็เรียกขานกันนะฮะรวมไปถึงทางอดีตดาวตบทีมชาติเวียดนามอย่างเงียนที่งอกหัวด้วยนะครับยังอยู่กับทีมนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงผู้เล่นต่างชาติเหมือนตอนนี้ลองอันจะมีผู้เล่นต่างชาติลงสนามในศึกสโมสรเอเชียสองคนด้วยกันนะครับก็น่าเสียดายนะถ้ามีทางด้านของน้องตู้เย็นไปเสริมทีมกับทางลองอันอีกหนึ่งคนนี่ก็น่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศได้เลยเหมือนกันนะฮะสำหรับทาง สโมสรจากเวียดนามนะครับไปปิดท้ายกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลโควีลีกของเกาหลีกันบ้างนะครับในวันที่ แปด เมษายนก็เป็นเกมในนัดชิงชนะเลิศนัดสุดท้ายนะครับนัดที่ ห้า ระหว่างทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะครับลงสนามเจอกับทางด้านของจองกวันจังเรสปาร์คนะครับซึ่งทั้งสองทีมก็เล่นกันมา สี่ เกมก่อนหน้านี้ในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีมละสองเกมนะครับนัดที่หนึ่งนัดที่สองนี่เป็นทางด้านของฮึงกุกที่ชนะไปได้นะแต่ว่านัดที่สามนัดที่สี่เนี่ยเป็นเรสปาร์คที่ชนะไปได้สามต่อสองเซตทั้งสองเกมเลยนะครับแล้วก็นัดนี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันมากๆนะครับแต่ละเกมนะครับแต่ละเซตห่างสกอร์นี่ห่างกันเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นฮึงกุกที่คว้าแชมป์ไปครองได้นะครับด้วยการเฉือนชนะไปนะครับสามต่อสองนะครับยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อสิบสาม คะแนนนี่คือแบบไม่หนีกันไปไหนเลยนะฮะสองคะแนนทุกเซตเลยทีเดียวนะครับก็กลายเป็นทางด้านของฮึงกุกที่สามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลโควีลีกในฤดูกาลนี้ไปครองได้สำเร็จนั่นเองนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นการปิดฉากปิดตำนานนะครับของดาวตบทีมชาติเกาหลีอย่างพี่คิมนะครับคิมยองคยองเป็นราชินีแล้วก็เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลเกาหลีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่ร่วมทีมฮึงกุกมาหลายฤดูกาลในช่วงหลังนะฮะเข้าชิงมาโดยตลอดแต่ว่าสุดท้ายก็แพ้ในนัดชิงชนะเลิศแล้วก็ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของพี่คิมในการลงเล่นอาชีพด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็อำลาทีมชาติไปตั้งแต่จบการแข่งขันโอลิมปิกเกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายของพี่คิมในการลงเล่นลีกอาชีพแล้วนะครับพาทีมฮึงกุกกลับมาคว้าแชมป์ได้แล้วก็เป็นการคว้าแชมป์ลีกเกาหลีเป็นครั้งที่สี่ของพี่คิมด้วยนะครับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก สองพันหก สองพันเจ็ด แล้วก็ครั้งล่าสุด สองพันแปด สองพันเก้า นั่นเองก็ถือว่าห่างกันไป สิบหก ปีนะฮะแห่งความหลังนะที่พี่คิมไม่ได้แชมป์ลีกเกาหลีกับทางด้านของฮึงกุกเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็กลับมาพาทีมฮึงกุกคว้าแชมป์ได้แล้วก็เป็นการปิดตำนานของตัวเองได้อย่างสวยงามนะครับส่งท้ายอาชีพได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็ยินดีกับทางด้านของพี่คิมด้วยแล้วก็ต้องชื่นชมทางฝั่งของทางเรสปาร์ด้วยที่สู้ได้อย่างสุดยอดจริงๆแต่ก็สุดท้ายก็เป็นทางด้านของฮึงกุกที่สุขสมหวังในการคว้าแชมป์ในปีนี้ไปครองได้นั่นเองนะอ่ะโอเคประมาณนี้สำหรับข่าวสารที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราเล่ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ